ปู่มาก่อน
เอาปู่ฤาษีมาเลยเอาอาสนะมา
อาสนะ
ให้ปู่มาจัดพิธีเลยดีกว่าเพราะว่า อ้าวขออาราธนาอัญเชิญปู่ฤาษีวันนั้นเป็นปู่ฤาษีตาไฟใช่ไหม
หลวงพี่ <coughs> สมิงพราย
สมิง
อ้าวเสือสมิงปู่สมิงพราย ปู่มาเลยปู่เมตตาด้วยปู่เสด็จมาด้วยเธอปู่สมิงพราย มา ปู่มาแล้ว ปู่พาร่างมาแล้ว ปู่จะต้องเป็นเจ้าพิธีแล้วมั้ง เพราะว่า ขาด
กำยา
องค์ประธาน ปู่สมิง
ไปจิตก่อน
ปู่เจ้าสมิงพรายอ้าว ปู่ จะมาเตรียมงานใช่ไหม ไอประเภทน้ำชาเป็นกาไม่มีเหรอ อันนี้เอาไปเอาให้เอาอะไรอันนี้มา
เอาไปหาแก้วมาใหม่แก้ว
หาแก้วใหม่ไปเด้
เอาเดี๋ยว
อันนี้ก็ได้ว่าอันนี้ แก้วเล็กเกินไปเดี๋ยวจะโดนเอ็ดอีก อ้าว
ต้องไปล้างก่อนไปล้างก่อนไปล้างก่อน
สาธุ แก้วใหม่เปล่าไปล้างมา
ต้องไปล้างก่อนให้ร้องก่อน
ปู่ พาร่างมาใช่ไหม สาธุ ปู่เสวยน้ำชาก่อน
ปูครับน้ำ
ปูน้ำชา
ปู่
ชาครับ
ครับปู
ฉันน้ำชาหน่อย น้ำ
ก็ร้อน
ไม่ร้อน ไม่หอม ปู่ได้เจรจาหน่อยสิ ว่าต้องการอะไรต้อง ประกอบพิธีอะไรยังไงบ้าง ปู่เจ้าสมิงพราย ตกลงจะให้ร่างมาประกอบพิธีหรือเปล่าปู่
มันมาปฏิบัติ
ให้มาปันบัตร
ให้มันมาปฏิบัติ
ให้มาปฏิบัติ
ปฏิบัติอย่างเดียวมาร่วมอย่างเดียว
สาธุ
ให้มาปฏิบัติให้มาร่วมและมาร่วม
ปันบัตร 7 วัน
7 วันใช่
อย่างเดียว
สาธุปู่อนุญาตให้ร่างมาปฏิบัติ7วัน ตามนี้ ส่วนเรื่องพิธีบวงสรวงก็ค่อยว่ากันใช่ไหมปู่
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว
สาธุ สาธุ ปู่มาองค์เดียวใช่ไหม
เออเดียว
องค์เดียว
ปู่มาองค์เดียวปู่เจ้าสมิงพราย ได้เดินทางมาองค์เดียว ให้ร่างนี้ ได้ตั้งใจบำเพ็ญเพียร สาธุ สาธุสาธุสาธุ เรียบร้อย รู้สึกน้ำชาเราไม่ค่อยจะ work เว้ย
<laughs> ดมดม
มันเย็นเกินไปหรือมันไม่หอมวะหรือมันต้องเป็นของท่านปกติท่านฉันน้ำชาป่ะ
ไม่ครับ
ไม่เสียนะ ต้องน้ำชาร้อน
ต้องร้อน
ต้องร้อนเลย
หยั่วยั่วหยั่วยั่วร้อนร้อน
ถวายเลยจ้า
อะไรเนี่ย
สังฆทาน
นั่งนี่
อันนั้นเป็นไงบ้าง มึนหรือเปล่า